สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ อี พี นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ Good morning everyone. Today we'll learn in the classroom about family with teacher Jang ค่ะเด็กๆ family แปลว่า ครอบครัวนะคะ ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ Family family ครอบครัว ครอบครัวของเรานะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ แล้วมีใครบ้างคะในครอบครัวของเราอ่าเด็กๆ รู้ไหมคะว่า มีใครบ้าง อ่า มี คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ พี่ ป้า น้า อา ลุง น้อง นะคะ แล้วก็ตัวเราเองใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะไปดูคำศัพท์แต่ละบุคคลนะคะว่ามีใครบ้าง อ่า พูดตามครูแจงค่ะ parent parent แปลว่า ผู้ปกครองหรือพ่อแม่นะคะ อ่า เรามาสะกดกันค่ะ P A R E N T parent ผู้ปกครอง พ่อหรือแม่ Grandfather grandfather คือใครคะ คุณปู่หรือคุณตา สะกดค่ะ G R A N D grand F A T H E R father grandfather คุณปู่ คุณตา อ่า คุณปู่ก็คือเป็นคุณพ่อของพ่อเรา คุณตาก็คือเป็นคุณพ่อของแม่เรานะคะ อ่า ผู้หญิงคนนี้ผมสีขาวๆ คุณย่า คุณยาย grandmother grandmother สะกดค่ะ G R A N D grand M O T H E R mother grandmother คุณย่า คุณยาย คุณย่าก็คือ คุณแม่ของพ่อเรา คุณยายก็คือ คุณแม่ของแม่เรา Uncle uncle คุณลุง หรือคุณอาผู้ชาย หรือคุณน้าผู้ชาย เราเรียกว่า uncle สะกดค่ะ U N C L E uncle อ่า ลุงก็คือพี่ชายของพ่อของแม่เรา อ่า คุณอา ก็เป็นน้องชายของใครคะ คุณพ่อ น้าเป็นน้องชายของคุณแม่ uncle ต่อไปนะคะ aunt aunt ป้า หรือน้าผู้หญิง หรืออาผู้หญิง aunt สะกดค่ะ A U N T aunt Father father แปลว่า คุณพ่อ อ่า สะกดนะคะ F A T H E R father คุณพ่อ คุณพ่อก็คือคุณพ่อของตัวเรานะคะ คุณพ่อ mother mother คุณแม่ คุณแม่ สะกดค่ะ M O T H E R mother คุณแม่ก็คือ คุณแม่ของตัวเรา Daughter daughter ลูกสาว อ่า ลูกสาวก็คือตัวเราเป็นลูกสาวหรือพี่สาวหรือน้องสาว สะกดค่ะ D A U G H T E R daughter ลูกสาว Son son ลูกชาย อ่า ลูกชายหรือตัวเราเป็นผู้ชายหรือน้องชาย สะกดค่ะ S O N son ลูกชาย Brother brother แปลว่า น้องชายหรือพี่ชาย สะกดค่ะ B R O T H E R brother น้องชาย พี่ชาย Sister sister น้องสาว หรือพี่สาว สะกดค่ะ S I S T E R sister น้องสาว พี่สาว เด็กๆมีน้องสาวไหมคะ มีพี่สาวไหมคะ อ่า เราจะเรียกว่า sister ต่อไปนะคะ grandchildren grandchildren แปลว่า หลาน อ่า เคยเห็นหลานไหมคะ หลานก็คือ เอ่อ เป็นญาติพี่น้องกันนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ หรือเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเรา เราจะเรียกว่าหลาน อ่า สะกดค่ะ G R A N D grand C H I L D R E N children รวมกันนะคะ grandchildren แปลว่า หลาน Husband husband แปลว่า สามี สามี สะกดค่ะ H U S B A N D husband สามี สามีคือใครคะ ก็คืออคนที่เป็น สามีภรรยากัน ผู้ชายก็เช่น คุณพ่อเป็นสามีของคุณแม่นะคะ อ่า เรียกว่า husband cousin cousin แปลว่า ลูกพี่ลูกน้อง สะกดค่ะ C O U S I N cousin ลูกพี่ลูกน้อง sibling sibling พี่น้อง อ่า สะกดค่ะ S I B L I N G S sibling sibling พี่น้อง grandparent grandparent แปลว่า ปู่ย่า ตา ยาย grandparent สะกดค่ะ G R A N D grand P A R E N T S grandparent ปู่ย่า ตา ยาย ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ family แปลว่า ครอบครัว เด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็พูดตามคุณครูแจงนะคะ เราฝึกเราทำบ่อยๆ เราพูดบ่อยๆ เราก็จะเก่งนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูแจงต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ